โอเค
นะดูล่วงแล้วล่ะ
เฮ็ดหยังกันน่ะ
ไว้มัน เก็บหอยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเบิ้งครับผม อ๋อมาลักอะไรนะหอยไหม เบิ้งครับเดี๋ยวเอาหอยถือไว้พูดอ่ะ
เบิ่ง
บอกหอยผมบอกหอยมัน บอกหอยสี่ขา
หอย หอยหอยดินได้ปะ
เอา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 ถือไว้ถือไว้
หอยดินได้ปะ
ไปได้เดี๋ยว เก็บหอยพี่น้องบ้าง พี่น้องครับเอ้ยอย่าตีแห้งไปเลย
พูดนะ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 โอ้เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่บนน่ะข้างหน้า
โอ้ครับตีแห้งไปเลย เป็นกลุ่มๆเลยนะ ตีแห้งไปเลยครับผมใจเย็นครับใจเย็น พี่นะโอ้ยไปเนี่ย
พูดนะพูดนะ พูดนะสี่หน่วยพุ่นน่ะเรียงกันเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพูดนะมึงครับพูดนะพี่น้องเอ้ย
พูดพูดนะ
มาต่อมาแต่เอ็มคือครับหอยนี่
พูดนะพูดนะ
พี่ครับจะลงเลยบักเบิ่งเบิ่งดูนี่ครับที่เด็ดเลยพูดนะครับพี่น้อง
ก็
ป้าตัว
พูดนะ
โคตรเหลีย เฮ้ย
เป็นกลุ่มอยู่พูดนะ
หลายกลุ่มนี่
เป็นจุ่มอยู่ข้างหน้าพูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม เดี๋ยว
<laughs> ได้แกงแต่ละเตี้ย
จะฟาลงนะจะฟาลงท่านไฟเป็นหุ่ง
<laughs>
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับพูดนะ
อืม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
พูดอ่ะ
เบิ่งครับพี่ จะเอ๊ะไหมครับพี่
พูดอ่ะ
นี่ นี่ เดี๋ยว
นี่ เห็นไหม
ไม่เห็น
อืม
เอานี่เห็นคือเกี่ยวกับพูดนะ
พูดพูด
โอ้จานพี่ เดี๋ยว
พูดอ่ะ
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
ถึงหอยถึงปลา
ป่าครับ
โอ้โอ้
กุ้งก็มีนะอาจารย์มึงอ่ะ
โอ้โอ้จาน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 
<laughs> น้ำลมเด้อ
น้ำ
นี่นี่นี่หน่วยหนึ่งอยู่นี่
น้ำน้ำเลือดท่านลงครับผม เดี๋ยวนะขอแค่เสียงกัน
อืมได้กุ้งนี่โอเคแล้ว
เพิ่นอยู่ใต้นั่นอีก
ป้า ถึงกุ้งถึงอันนี้เว้ย
ฝากเก็บพูดอะข้างในพูดดิ
เอาเนี่ย นี่
อืมได้แต่ละ ได้จุ๊บแน่ละพรุ่งนี้
ไปจูบแค่นั้นมั้
อืม
ไปจูบปลาแค่ละมือนะ
อืม
ฮะนะเออนึกว่าบ่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยห้องไม่เอาไปตกใจได้เลยเนี่ย
ฮะ
เมนู เมนู
เมนูหยังมื้อ
เหมือนเมนูจูบปาก